อ่ารับสายเลย hello
สวัสดีค่ะ
hello สวัสดีจ้าอาลีนางฟ้าอาลีนี่เขาขอยื่นเสนอตัว
เออสวัสดีค่ะคุณครู
เขาเสนอตัวมาคุยกับคุณครูเลยนะมาขยี้ของแพงให้กับเพื่อนๆเหล่านางฟ้า
ใช่
เป็นเกียรติในชีวิตมากดีใจจังเลยได้ยินเสียงลูก
ดีใจมากเลยได้เจอกันแล้ว
เออเอาเจอกันไปนานแล้ว
มันเกินมาในความคิดแล้ว
<laughs> เออสวยงามจังเลยคุณครูน้ำตาจะไหล
ได้เจอคุณครูเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็ได้เข้ามาแล้วแล้วได้คุยกับพี่หนำสอนพี่หนำเตยแล้วเหมือนเหมือนจะได้เป็นลมใต้ปีกด้วยกันแต่ไม่สุดท้ายก็หลุดไป
อืม อืม
แต่ทีนี้ ไม่เจอครูเมื่อน่าจะเดือนเดือนที่แล้วที่ครูดักเคอร์ติดตามครูอยู่ตลอด แบบแบบไม่ได้กดเลิกติดตามหรือว่าอะไรก็คือ
อืม
แล้วแล้วจู่ๆครูก็โพสต์ไอ้คลาสใหม่ไม่แน่ใจว่าได้ดูไลฟ์สดครูก่อนหรือเปล่าแต่ว่าไม่ ไม่น่าจะได้ดูแต่เห็นครูโพสต์บอกว่า คลาสเกิดใหม่ไปไพศาลก็เลยตัดสินใจลงเลยตอนนั้น
อืม
น่าจะสามร้อยสามสิบสามบาท
วู
ซึ่งคลาส้เนี่ยอยากแนะนำเพื่อนๆเลยคนที่คนที่แบบเริ่มใหม่อ่ะมันทำให้เกิดใหม่จริงๆแล้วเกิดใหม่แบบเกิดเลยไม่ไม่ไปไหนแล้วอ่ะ
โอ้ยขนลุก
แล้วครูรู้ไหม ตอน ตอนก่อนที่ลูกจะได้เจอ เจอเพจครูอีกครั้งอ่ะลูกเคยไปทำบุญนะนะอันนี้เรื่องเรื่องความเชื่อเก่าแต่แต่คำตั้งจิตของลูกก็คือ
อืม
ขอทางสว่างแห่งปัญญาที่แท้จริง
โอ้
แล้วลูกแล้วลูกก็ได้มาเจอครั้งนี้แหละลูกตัดสินใจลง แล้ว มันก็ทำให้ลูกเกิดใหม่จริงๆมันทำมันมันทำให้ลูกรู้จัก เอ่อความรักรักที่รักแบบรักตัวเองมากพอที่จะไม่เลือกไปทางอื่นแล้ว
อืม
แล้ว หลังจากเรียนจบคลาสเนี้ยลูกลูกได้แบบ ไม่เคยมองกระจก มองมองตัวเองในกระจกแล้วพอแบบเกิดคลาสเนี้ยมัน ลูก ไปอาบน้ำแล้วส่องกระจกแล้วแบบ โอ้ขอบคุณนะคือเหมือนเหมือนเขารอมานานอะเหมือนเราไปทัวร์ที่อื่นมาก่อนอะ
โอ้ อืม
ลูกอะ ก่อนหน้านี้ลูกลูกก็คือคือตั้งแต่เด็กเป็นคนที่โชคดีที่แบบ ไม่เคยว่าตัวเองมีแต่ให้กำลังใจมีแต่แบบ ไม่เคยเอาคำคนอื่นอะมามาดูถูกตัวเองแล้วไม่เคยโทษตัวเอง
อืมฉลาดมาก
ก็เลย ใช่ทำให้ลูกได้ไปเจอไปเจอ เอ่อ หลาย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 ครูแหละลูกคือแบบเหมือนเราตามหาทางนี้มันก็จะจูนทางนี้มาใช่ไหมครูแต่ว่า
อื
มันเหมือนที่ครูบอกว่าถ้ามันไม่เพียวอ่ะมันจะรู้สึกไม่เบาอ่ะแต่ว่ามาเจอของครูคือมันมันทำไมมันมันเกิดความรักก็คือรักจริงๆรักที่แบบจากที่ ไม่ไม่สามารถเหมือนเหมือนน้องชายของลูกอ่ะมัน
อืม
มันจะแบบขัดกันตลอดแบบมันมันมองหน้าแล้วแบบอืมแต่ตอนเนี้ยคือมีแต่ความรักที่ให้กันแล้วแบบอยากจะ
อืมสวยงาม
อวยพร ใช่คุณครูมันเป็นความรักที่ เรารัก เต็มข้างในเราแล้วมันล้นมาออกข้างนอกเห็นใครก็คือแบบจะอวยพรโชคดีอะไรแบบเนี้ยครู
วู้ โอ้สวยงามที่สุดเลย
ใช่ แล้วแล้วลูกก็คือ ปักธงแน่นอนว่าลูกต้องเรียนทุกทุกคอร์สทุกคลาสของครูแน่ๆไม่ว่าจะเท่าไหร่ยิ่งแพงลูกว่ามันยิ่งยิ่งยิ่งเพิ่มอ่ะ
อืม อืมจ่ายแล้วด่ะยิ่งจ่ายยิ่งรวย
ใช่ ใช่เหมือนเหมือนไมดาอะครูแบบโอ้โคตรโคตรเปิดกระบาล
อืม
เขกขโลกแบบโอ้ยโคกกระโหลกลูกเลยว่าเฮ้ยที่เราเคยผ่านมามันมันไม่ได้รู้สึก feel นี้เลยแล้วลูกเข้าใจเลยว่าทำไมคุณครูให้ทำเพจเอ้ยเอ่อ แอปครูพลอยคุณพลอยอันนั้นอะว่าทำไมต้อง
อืม อืม
เอ่อเหมือนชื่นชมตัวเองใช่แล้วก็ เอ่อจ่ายจ่ายเพื่อปัญญาอะไรสักอย่าง
อืมยิ่งจ่ายยิ่งรวย
ใช่ยิ่งจ่ายยิ่งรวยคุณครูแล้วแบบคือพอเรียนคอร์สไมดัสมันทำให้เราตกผลึกแล้วแบบเออใช่นี่แหละคือมันมันมันมีความรู้สึกเลยอะครูว่ามันมั่งคั่งจริงๆมัน
วู้
ซึ่งก่อนหน้านี้เราติดมากแล้วแล้วเงินมันก็มาเองแบบงงๆโดยที่เราอย่านี่ลูกขนลุกมากเลย
ขนลุกเต็มหัวคุณครูแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเปิดทุกดู
ใช่ แล้วแล้วคือแบบ แล้วคือแบบมันเราเราปล่อยวางได้จริงมันโมแต่ว่าจริงคุณครูลูกเจอแต่ความโชคดีมหัศจรรย์ท้องฟ้าก็แบบ เป็นใจมากลูกขอบคุณแบบขอบคุณตัวเองไม่ไหวมากนี่ขนาดลูกยังไม่ได้ลงคาดปลุกพลังคุณครูรู้ไหมลูกเคยซื้อของอาจารย์ทั้งนี้ที่ครูก็เคยไปจอยเคยไป
เออ เออ อืม
ลูกลูกฟังครั้งเดียวโอเคมันตื่นแต่ว่ามันไม่กลับไปฟังฟังซ้ำแล้วก็
อืม
แล้วก็คือลูกก็มีอยู่แล้วแต่พอแค่ฟังคุณครู หน้าไหลอ่ะ ลูกก็คือโอ้ทำไมตอนแรกเลยนะครูปีที่แล้ว คุณครูพูดภาษาอะไรวะอะไรวะ
อืม
เอ่อตอนนั้นเลียวและเพียวในแกงหรือว่าอะไรแบบคำแบบว่า
<laughs> แพงและแรงในแกงเพียวและเลียวในเกียว <laughs> อ๋อยุคนั้นยุคนั้น
คำภาษาต่างด้าว ใช่ใช่ ใช่ใช่แล้วแล้วคือพอพอลูกฟังคลาสลงคลาสเกิดใหม่แล้วคือแบบ ไม่เคยไปไม่เคยไม่มีณวินาทีไหนที่ลูกจะไม่ขุกกับสัจธรรมที่แท้จริงแล้วก็ ไม่เคยแบบ ไม่พาตัวเองไปในทางอื่นนะลูกปักธงแล้วลูกจะไปในทางสวรรค์มันมันมันคุ้มค่าที่
วู
มันคุ้มค่าเห้ลือเกินที่ทำให้เกิดชาตินี้แล้วมันเกิดเป็นมนุษย์แล้วได้เรียนรู้สัจธรรมที่แท้จริงอ่ะคือเป็นเป็นสิ่งที่เราหามาทั้งชีวิตจริงๆ
หามาทั้งชีวิตใช่ไหมล่ะโอ้คำนี้ได้ยินกันนักต่อนัก
ใช่ คือไม่เสียเวลาแล้วอ่ะ
ใช่ที่คุณครูบอกกันนักกันหนาจริงๆอ่ะทุกคลิปอ่ะลูก
ใช่คือคือมันแบบเราเจอคุณครูลูกก็ไม่ไปที่อื่นแล้ว
มันคือหามาทั้งชีวิต
ใช่เพราะว่าคุณครูคือกระจกคือเป็นลูกรู้ว่าคุณครูก็คือส่วนเดียวกันแต่ว่าถ้าไม่มีคุณครูอ่ะก็คือไม่ไม่เห็นกระจกตัวเองในคือตัวเองในอนาคตที่เป็นแบบนั้นน่ะ
ลูกเป็นเลยตอนนี้ลูกสวยงามมากลูกงดงามมากวันนี้คุณครูอยากจะแจกของแพงรู้ไหมว่าเนี่ยการที่เขามาเส้นนี้อ่ะไม่ใช่ความบังเอิญหรอกนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณครูรู้ไหม
ใช่
คุณรู้ไหมว่า คุณจะไม่สามารถแตะสัจธรรมได้เลยถ้าหากว่าคุณไม่ได้ชื่นชมตัวเองนี่คือสิ่งที่คุณครูย้ำมากันนักกันหนาตั้งแต่คลิปแรกยันคลิปสุดท้ายและในหนังสือเสียงปลุกพลังอย่างไรก็ตามให้รักตัวเองมากพอละมุนละม่อมกับตัวเองเนาะแล้วก็ชื่นชมตัวเองบ่อยๆห้ามดุด่าว่าตัวเองเด็ดขาดและลูกเป็นสิ่งนั้น
ใช่ ใช่ ใช่คุณครู
ใช่
ใช่
ซอสก็เลยคุยกับลูกได้ไงเข้าใจเปล่า
อืม ใช่ อืมแล้วแล้วพอ อันนี้ ลูกก็ไม่รู้นะว่า ซอสบอกมาหรือว่าอะไรพอลูกเอ่อฟังคลาสนี้แล้วอะลูกส่วนมากลูกอาจจะแบบฝันแล้วฝันในฝันแบบประหลาดมากเลยที่ คือเหมือนเหมือนในฝันซอสบอกว่าเราไม่เราใหญ่กว่าศาสนา
Yes
แบบลูกตื่นมาแบบขนลุกมากเลยนี่ขนาดลูกไม่ได้ฟังปลุกพลังคุณครูนะ
สวยงามที่สุดเลย
ใช่
ใช่แล้วล่ะ
แล้วเวลาแบบลูกที่ว่าลูกลูกส่องกระจกแล้วร้องไห้คือแบบร้องไห้จริงๆแบบเหมือนเขารอมามากๆแล้วแล้วคือตอนเนี้ยลูกแบบปิติสุขได้แบบง่ายแล้วแบบ ทุกเวลาเลยที่แบบเหมือนขนาดลูกแบบ คิดถึงแบบโอ้ทำไมโชคดีขนาดนี้แบบน้ำตามันโคตร ไม่ไหวอะ
สายตาเปลี่ยนนะวะ
ขนาดรู้ว่าใช่ลูกจะได้คุยกับครูแบบ อืม
<laughs> สวยงามที่สุดเลยนางฟ้าของผู้ผู้และนางฟ้าของโลกใบนี้ลูกใสสว่างสวยงามงดงามฉลาด
ใช่
กระจ่าง ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่ไพศาล แล้วก็สวยงามงดงาม ทรงพลัง เบิกบาน กระจ่างตื่นรู้
แล้วคุณครูรู้ไหมแบบพอพอเราเลือกทางนี้แล้วอะคลิปคุณครูก็คือแบบเด้งมาเด้งมาตลอดแล้วแล้วลูกอะชอบเข้าไปดูแล้วกดกดแชร์ตลอดแล้วทีนี้มันเป็นบางทีเป็นคลิปที่แบบลง ลงแอดไว้อะคุณครู
อืม
แล้วสงสารทีมงานเขาจะตอบมาว่าต้องการอะไรช่วยอะไรไหมคะลูกก็อ๋อจริงๆคือแบบมันเหมือนเราอยากรู้อะไรมันก็จะเด้งมาแล้วแล้วลูกก็คือเหมือนใน YouTube ก็เหมือนกันจะกลับไปดูเอ่อเหมือนไลฟ์คู่อะโคตรแพงแพงมากๆคือถ้าใครที่แบบยังไม่ไม่ไม่ได้ตัดสินใจลงค้าเหลืออะไรไปเก็บไลฟ์ครูอะแต่แต่เหมือนที่ครูบอกอะว่าถ้าเราไม่ได้จ่ายตังค์ให้ปัญญาหรือเราไม่ได้ลงทุนให้กับตัวเองเราจะไม่เห็นคุณค่าเหมือนที่เออลูกเคยปีที่แล้วลูกก็ลงไปนะไมดาสบทบทหนึ่งอะแต่ลูกไม่เคยฟังครั้งสองเลยแต่เนี่ยลูกฟังบ่อยมากแล้วพอฟังแล้วเฮ้ยทำไมเราไม่ได้ยินแท็กนี้วะเฮ้ยืทำไมใช่มันจะแบบทุกๆครั้งที่ฟังอะมันก็จะเปิดปัญญาเราไปอีกไพศาลอ่ะมันไม่มีที่จะหมดไม่มีปิดกั้นเลยลูกก็แบบบอกตัวเองเหมือนกันว่า
อืม ใช่แล้วด่ะ อืม อ ม
คือลูกจะไม่ใช่น้ำเต็มแก้วแน่ๆอ่ะเหมือนไม่ว่าตอนนี้ลูกจะเท่าไหร่แต่ว่าตกคือต่อต่อไปลูกก็คือลงค้างครูทุกครั้งได้แน่นอนเพราะลูกมั่งคั่งมากๆลูกได้ฟังไม่ได้แล้วลูกก็เปิดกระบาลอ่ะตั้งแค่สามสี่บทเอง
ขนลุก Yes <laughs> ชอบมาก <laughs> อืม
แล้วก็จะลงลง
สวยงาม
ลงไปตลอดเลยไม่มีวันปัญญามันไม่มีวันสิ้นสุดอ่ะมันมัน มันมีมีแต่เพิ่มมีแต่มีอีกมีอีกอ่ะ
ใช่แล้ว ละเอียดยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก
ใช่
ลูกฉลาดมาก คุณครูขนลุกไปหมดแล้ว
ใช่
ลูกพลังงานลูกไพศาลมาก
เราเราเราได้เจอกันเราได้เจอกันตลอดละค่ะแต่ว่านี่แหละนี่นี่ก็คือสิ่งที่ลูกก็
ใช่
ก็เจอมาแล้วแต่นี่คือหลักฐานจริงๆลูกได้คุยกับครูแล้ว
เย้ <laughs> จุ๊บเลยจุ๊บจุ๊บ
ถึงแม้ว่ามันมันจะตื่นเต้นแล้วมันจะแบบ ฟินไม่ไหวมันมันจะ คุมตัวเองไม่ได้มันก็คือ
<laughs>
ก็คือคุ้มอ่ะ
สวยงาม สวยงามมาก ทุกคำที่ลูกพูดเป็นคำที่วิจิตรมาก
ใช่ ใช่
เป็นผลงานที่สวยงามมาก แล้วก็สิ่งที่ลูกมาจากใจอย่างแท้จริง แล้วก็เป็นประสบการณ์จริงเนาะ แล้วคุณครูก็เห็นในสิ่ง
อืม ใช่เพราะว่าคุณครูใช่เพราะคุณครูไงที่คุณครูบอกเป็นตัวเองให้สุดแล้วลูกได้เห็นคุณครูจริงๆเป็นตัวเองเลยแบบไม่ไม่สนใจอายุแบบเอ้ยจะเท่าไหร่จะยังไงแต่แต่คือฉันเป็นเด็กก็คือเด็กอะ ที่สวยงามอะที่บริสุทธิ์อะที่ใสสว่างอะ
ใช่แล้วล่ะ อืม อืมงดงาม
อืม คุณครูรู้ไหมบางทีลูกลูกหันไปมองพระอาทิตย์ลูกยังร้องไห้เลยว่าเราแบบยิ่งใหญ่มากเลยนะอืม
ใช่ใช่
แล้วเหมือนใช่แล้วเหมือนทุกครั้งที่ เป็นแบบนี้มันก็จะปิติสุขเองมันมันเหมือนเขาซอสเราบอกตอบรับ
อืม
อืม
เพราะลูกกลับไปเป็นตัวเองที่แท้จริงไง เพราะลูกเป็นสิ่งนั้นไง
ใช่ ใช่
เพราะคนเนี่ย
แล้วแล้วคือแบบ
อืม
ครอบครัวก็เปลี่ยนไปอ่ะมันมันไม่เหมือนที่เราเคยเรียนมาอันนี้ลูกก็ขอบคุณทุกๆเหตุการณ์มันดีเสมอทุกๆสิ่งที่เข้ามามันดีเสมอที่ทำให้ลูกได้มาเจอสัจธรรมที่แท้จริงและเพียวจริงๆไม่มีอะไรแฝงเลย
อืม อืม
อืม
สวยงามมากๆเลย คุณครูดีใจกับทุกผลลัพธ์ที่ลูกได้สร้างให้กับตัวเองนะเห็นไหมล่ะพอเอาไปใช้ในชีวิตจริงๆเนาะเพราะหลายๆคนพออืมพอเจอเข้าจริงๆแล้วไม่เอาศีลธรรมที่เพียวเนี่ยไปใช้
ใช่ ใช่ ใช่จริงๆคุณครูเลยใช้ทุกวินาทีเลย
อืมพอเอาไปใช้จริง
มันฉับเลย ใช่ แล้วไม่มีวันที่จะหลุดแล้วแน่นอนลูกปักธงตั้งแต่ลูกตั้งจิตแล้วว่าลูกจะเจอทางสว่างทางปัญญาแล้วลูกไปทางนั้นเมื่อก่อน
<laughs>
ตอนเด็กลูกเคยแบบ เมื่อก่อนมันมันเป็นศาสนาใช่ไหมที่เราแบบโอเคพุทธแล้วก็คือลูกลูกไปถึงขั้นที่แบบว่าจะไปสงบแบบเหมือนไปบวชไปอะไรแบบนู้นเลย
อืม
แต่พอใช่แต่พอเราแบบโอเคเรามีอะไรครอบครัวอยู่ด้านหลังแต่พอมาเจอสัจธรรมที่แท้จริงคือเข้าใจเลยมันไม่เกี่ยวมันอยู่ที่เราทุกอย่าง
อืม ใช่แล้วล่ะ
อืม
แพงมากพอเข้าถึงแก่นนะลูกมันก็จะเคลียร์ของที่ใช่และไม่ใช่ได้
ใช่
อยากจะบอกว่ารักรักทุกศาสนาเนาะแต่ว่าอยากให้รู้ว่าทุกคนมีศาสนาเป็นของตัวเองนี่ก็คือตรงที่สุดแล้วถ้าใครรับไม่ได้ก็แล้วแต่ยังไม่ถึงเวลาของเขาเนาะ
ใช่คุณครู ใช่ใช่ ใช่ ใช่
แต่ที่สำคัญก็คือเนี่ยผลผลลัพธ์มันไม่โกหก
ใช่ค่ะแล้ว ใช่แล้วแล้วคือลูกไม่ได้เกรงไม่เหมือนคุณครูเลยไม่เกรงใจที่จะแชร์เรื่องราวเนี้ยไปประสานไม่ว่าจะทวิตเตอร์จะเฟซบุ๊กคือลูกพยายามแบบทวิตเตอร์ลูกก็จะไปเป็น
ขนลุกไปหมด โอ้ขนลุก
เอ่อ เอ่อคนแรกๆที่จะไปแชร์เรื่องราวแบบเนี้ยเวลาครูมันมันน้อยมันน้อยมากที่จะ
อืม
คนรู้เรื่องเนี้ยลูกก็จะเข้าไปลูกเริ่มเข้าไปแล้ว
อืมก็ลูกเป็นแสงสว่างมันหดแสงตัวเองไม่ได้หรอกลูกแสงมันปิดไม่มิดหรอก่ดูเป็นตัวเองที่แท้จริงไปเลยแล้วก็ไม่ต้องพยายามให้ใครมาได้รู้อะไรแบบนี้คนที่เปิดรับอะเวลาเขาโชคดีมากพอได้เห็นลูกนะเขาก็
ใช ใช่ ใช่
โชคดีมากพอได้เห็นลูกเข้าใจคำนี้ไหม เขาโชคดีมากพอได้เห็นลูก ลูกไม่ได้ไปไปเพื่อที่ว่าให้เขาเห็น
ใช่ค่ะ
แต่ลูกเดินอ้อดออ้อดอของลูกไป
ใช่เราทำให้ตัวเราเอง
<laughs>
ใช่
เออแล้วเขาว่าโชคดีมากพอ
เราจะหน้าด้านแชร์เรื่องราวดีๆแบบเนี้ยไปจนกว่าโลกนี้จะเจริญ
วู้ ใช่แล้วล่ะมันเจริญเลยแล้วก็เจริญยิ่งขึ้นไปชั้นไพศาลยิ่งขึ้นไปเลย
ขอบคุณครูมากเลยนะที่อยู่ที่เกิดมาในโลกใบเนี้ยที่มาเป็นแบบเหมือน ดวงพระอาทิตย์ที่ยิ่งใหญ่ที่ส่องแสงให้ตัวเองได้เห็นตัวเองของทุกๆคนที่แท้จริง
สวยงามมาก เออขอบคุณของขวัญจากซอได้คุณครู
ใช่ลูกอยากบอกคำนี้กับครูมากมันมากกว่า มันมากกว่าส่วนหนึ่งอ่ะมันเป็นแบบเหมือน ดาวเคราะห์ดวงใหญ่ที่คุ้มครองโลกเนี้ยมันเหมือน มันมันไม่ใช่มนุษย์
เออน้อง น้องมาไหว ขอบคุณมากเลยที่อุตส่าห์ส่งของขวัญนั่นให้คุณครูอีกนะคุณครูได้รับของขวัญที่ไพศาลมากๆเลย
ขอบคุณมากค่ะ
เราก็สร้างด้วยกันเนาะแล้วก็สร้างตำนานนี้ขึ้นไปเลยเนาะลูกเป็นคนไม่ธรรมดาเนาะลูกเป็นแสงสว่าง
ใช่เราสร้างด้วยกันไปด้วยกัน
ลูกเป็นทุกสิ่งที่ลูกพูดมาเมื่อกี้เลยนั่นคือตัวลูกเลยสวยงามมากๆเลยอืม
ใช่ ใช่
ยิ่งใหญ่
แล้วก็ลูกอยากบอกทุกคนนะที่ใครได้เข้ามาฟังไลฟ์นี้นะคุณอย่าไปเอ่อหลงทางอย่าไปมัวเสียเวลาแสวงเสาะหาด้วยตัวเองนะที่คุณครูเขาแบบไปคำไปหามาด้วยตัวเองมันมีทุก คือในขนาดไลฟ์ฟรีมันมีทุกทุกไลฟ์เลยนะที่ที่คุณครูเขาบอกทางแก้ให้เราแบบเหมือนไลฟ์เก่าๆกลับไปดูอะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การสร้างธุรกิจด้วยตัวเองคือแต่ละ แต่ละไลฟ์มันมีเพชรทั้งนั้นเลยที่ลูกเอามาขยี้ในในในที่แต่ละไลฟ์ที่ครูไลฟ์สดแล้วลูกแบบไปเจอไลฟ์นู้นมาไปเจอไลฟ์นี้มาคือถ้าเราแบบขุกอยู่กับมันอะเราเจอแน่นอนอะเหมือนเราเลือกแล้วอะที่เราจะเจออะไรเราก็จะเจอสิ่งนั้นยิ่งมองหาก็ยิ่งมองเห็นอะ
อืม อืมใช่แล้วล่ะ
ใช่
ยิ่งขยี้สิ่งไหนสิ่งนั้น
แต่ถ้าแต่แต่ถ้าอยากให้แบบลึกจริงๆก็คือลงคลาสครูไปเลยเพราะครูจะแบบเน้นอะขุดแบบเอาแต่เนื้ออะไม่มีน้ำเลย
อืมใช่แล้วล่ะ
ใช่
สวยงามสวยงามที่สุดเลยสวยงามที่สุดเลยเห็นไหมแต่จะทำเนี่ยคือของใช่หมดเลยเนาะ จริงๆแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
เปลือกนั่นแหละคือน้ำนะลูกเปลือกของที่ไม่ใช่สัจธรรมที่แท้จริงอ่ะอันนั้นคือน้ำของแท้เข้าใจป่ะแต่ว่าเนื้อเนี่ยแก่นยังไงก็คือแก่นเนาะเออคั้นยังไงมันก็
อืม ใช่
กลับมาที่แก่นอยู่ดี
ใช่มันก็
สวยงาม
ใช่เลยอ่ะ
ดีใจมากลูกสว่างกระจ่างเหลือเกินแล้วคุณครูดีใจเป็นเกียรติในชีวิตมากได้ได้ยินเสียงนางฟ้าด้วยและเราก็อยู่ด้วยกันเสมอเลย
โอ้ ย เออ ขอบคุณค่ะ แล้วได้เจอกันแน่นอนคุณครู
เออเราเจอกันไปแล้วจ้ะที่ดักขอบคุณคร
เราจะเจอกันตัวเป็นๆในกาย
ู <laughs>
นี้กายหยาบนี้
ตลก เออกายละเอียดไงกายละเอียดด้วยกายละเอียดเอ่
ใช
อกายนางฟ้าของลูกอ่ะขอบคุณมากนะอาลีลูกไพศาลเหลือเก
ค่ะขอบิคุณค่ะ
นแล้วก็ยิ่งใหญ่มากแล้วก็ แสงของลูกไพศาลมากในไลฟ์นี้ส่องสว่างกระจ่างหลังจากนี้ก็โบยบินไปให้ไพศาลเลยแล้วก็สว่างยิ่งกว่าพระอาทิตย์ยิ่งขึ้นไปทะลุทุกมิติไปเลย
เย้
เย้ วู้ แล้วคุณครูก็ดีใจกับทุกผลลัพธ์ที่ลูกได้รับเนาะเพราะนี่ก็คือสิ่งที่ลูกได้ทำให้กับตัวเองมันสวยงามมากผลการสร้างที่สร้างมาจากศีลธรรมที่เพียวและบริสุทธิ์ ก็โชว์คาหน้าคาตาในผลลัพธ์เนาะเห็นไหมล่ะเออของแบบนี้ก็คือสิ่งที่แก้ได้ผลอย่างแท้จริงเนาะบางคนแก้มาทั้งชีวิตแก้มาทั้งชาติมันก็คือแก้ไม่ได้ไงเห็นไหมล่ะแล้วก็ไปแก้ขอบนอกพอแก้ขอบนอกก็คือไม่สุดไงเออกลับมาวนที่เดิม
เอ ใช่ ใช่จริงเลยค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่
อืม
ใช่
แล้วก็
ถ้าเรากลับมามองตัวเองอะทุกอย่างมันอยู่ตรงนี้แหละ
ใช่แล้วล่ะฉลาดมากวู้
อืม
ดีใจ ถ้ามี
เอ
ดักดู
รักคุณครูอยากไปกอดกอดแล้วแหละแต่ว่าต้องไปกอดในไกลคลิปอันนั้น
<laughs> กอดเลย <laughs> เย
<laughs> รายละเอียด
้ <laughs> กอดไปไพศาล สวยงามมากเดี๋ยวขยี้อยากขยี้ตรงนี้อีกนิดนึงเมื่อกี้ที่ว่าอะไรนะ เห็นไหมพอเขาได้เอามาใช้กับตัวเองเนาะลูกผลลัพธ์มันคาหน้าคาตาในชีวิตอย่างแท้จริงเนาะและที่สำคัญครูอยากจะเน้นข้อนี้อีกนิดนึงว่า จริงๆแล้วชื่อคุณครูก็ไม่ใช่ชื่อนี้หรอกจริงๆเป็นชื่อของทุกคนนะแล้วเราก็ทำด้วยกันเนาะแต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะแบบฟังแล้วมันน่าหมั่นไส้นิดนึงอะตรงที่ว่าเอ๊ะเราต้องฟังคุณครูเท่านั้นหรือไม่นั่นจริงๆอะคือฟังตัวเองโอเคไหมก็คือทุกคนนะให้กลับมาฟังตัวเองเพราะคุณครูสอนให้ทุกคนกลับไปฟังตัวเอง
ฟังตัวเองใช่
ใช่แล้วสิ่งที่คุณครูสอนก็คือ ก็คือสอนให้ไปฟังตัวเอง <laughs> เข้าใจปะ
ใช่ใช
มันก็เลยมั่นก็เลยกลายเป็นว่าอ่ะต้องมาฟังคุณครูแต่เพราะว่าเราก็คือหนึ่งเดียวกันนะเนาะจบเออพูดคำนี้เคลียร์เนาะ เออเพราะว่าคุณครูไม่ได้ตั้งศาสนาดือกกใดๆนะที่รักทุกคนทุกคนเป็นศาสนาของตัวเองให้ทุกคนไปฟังศาสนาของลูกเองนะเออสวยงามที่สุดอาลีคุณครูดีใจมากเลยแล้วขอให้ลูกชีวิตเจริญรุ่งเรืองไปไพศาล
ใช่ใช่ เออ ดีใจเหมือนกันค่ะ
สวยงามมากและน้ำตานางฟ้าของลูกก็ขอให้มันเป็น เป็นสมบัติติดตัวลูกไปตลอดกาลทุกภพทุกชาติเลยนะแล้วก็ไม่ใช่ความบังเอิญหรอกที่เราได้มาเจอกันในวินาทีนี้เวลานี้แล้วก็แสงของลูกมันสวยงามมากเลยดูดิเพื่อนๆร้องไห้กันหมดเลย <laughs> ขอบคุณของขวัญจากซอสที่ส่งให้คุณครูด้วยนะคุณครูได้ยินสารนั้นแล้วขอบคุณมากเลยเป็นพลังใจที่ยิ่งใหญ่มากเลย
ขอบคุณมากค่ะขอให้ทุกทุกคนนะเป็นตัวเองเราเป็น เอ่อหนึ่งเดียวกันนะเราเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตซึ่งกันและกันขอให้
อืม
เอ่อสว่างรุ่งเรืองไปไพศาลมั่งคั่งเหลือเฟือเบิกบานหลั่นล้าวิ่งไปบนสเอ่อทางแห่งสวรรค์แบบสบายสบายเอ่อเบา มีความสุขนะ
อืม เออไพศาลดังเดินรักลูกที่สุดในโลกเลยและจะรักตลอดไปทุกวินาทีฟังเสียงคุณครูให้ได้ยินนะ
คุณครู เอ่อ
เย้ ทิ้งท้ายแล้วเนาะเมื่อกี้เดี๋ยวถ้ามีอะไรอยากขยี้บอกอีกนะหรือว่าจะไปไลฟ์หน้าในกลุ่มในกลุ่มเกิดใหม่ไพศาลถ้ามันอัดอั้นหรือว่าอยากจะพูดอะไรก็ไปพูดได้เลย
เฮ้ย ได้ ได้ค่ะ
<laughs> เออเอาที่ตัวเองสบายใจ
แต่ว่าคุมน้ำตาไม่ไหว
คุมน้ำตาไม่ไหว อันนี้
คุมน้ำตาไม่ไหว
ลูก ใช่แล้วอันนี้ลูกอยากแนะนำคะอะไรนี่ลงอะไรนะสัมผัสไมดัสใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะคนที่ติดเอ่อเรื่องเงินอะสัมผัสไม่ได้แต่ว่าถ้าคนที่แบบเริ่มใหม่เลยจากเกิดใหม่เลยทิ้งของเก่าเลยเอ่อคลาสเกิดใหม่นี่แหละทำให้ลูกเกิดใหม่จริงๆ
Yes ใช่แล้วไปลงที่คลาสเกิดใหม่ไปไพศาลเมื่อกี้คุณครูให้โปรไปแล้วจริงๆมันก็คือสองพันสามพันอัพ
อืม แล้วเราเราไปขุกไปนัวกับมันนะทุกคนแบบคำต่อคำแท็กต่อแท็กเลยแบบ ไปไปเก็บเองอ่ะไปเอาไอ้ได้ยินในให้ตัวเองได้ยินข้างในได้ยินอ่ะอืมมันได้ยินจริงๆนะคือนี่บอกเลยว่า
อืม
ไม่เคยแบบ รัก ไอ้น้องชายคนนี้ได้เลย
อืม
เพราะมันกวนตีนเพราะมันแบบคำพูด
อืม <laughs> ไม้เบื่อไม้เบาไงเข้าใจเปล่า
ใช่
อืมไม้เบื่อไม้เบาความสัมพันธ์ก็งี้แหละ
เออแล้วแล้วคือน้องน้องก็น่ารักขึ้นอ่ะน้องมันมันจะมีน้องชายคนหนึ่งที่เขาแบบเออ
อืม
คือเป็นความคิดเราอะนะเราคิดไว้ว่าเออมันดื้อมันนู่นนี่นั่นแต่พอเราบอกเฮ้ยมันน่ารักขึ้นทุกวันเลยเราค่อยๆคุยเออเขาเรียกว่าพูดกับตัวเองเลยนะไม่ได้ไม่ได้ชมน้องนะแต่ชมบ้างให้ได้ยิน
อืม อืม อืม
แล้วแล้วคือพูดกับตัวเองว่าเฮ้ยน่ารักจังเลยโอ้ยวันนี้ทำงานดีขึ้นโอ้ยนู่นนี่นั่นคือแบบโอ้ยมันมันมันรักอ่ะ
อืมขนลุกอีกแล้ว
<laughs> มันรักอ่ะ ใช่ ขนาดคนเอ่อที่เราเจอข้างนอกก็แบบยิ้มให้ทุกคนเลย
อืมลูกเปล่งประกาย
น่ารัก ใช่แล้วแล้วคือแบบเราก็แบบ
เพราะลูกสวยงาม
หลั่นล้าของเราเราไม่สนใจอะไรแล้วอะคือแบบแล้วก็ก็คือทางเนี้ยแล้วคือคือเนี่ยแหละคือตัวเราเองทำไมเราต้องปิดวะเมื่อก่อนมันมีอันนี้ด้วยคุณครูอยากขยี้มากเลยคือ คุณครูบอกว่าคนอะอยากเป็นเด็กตลอดคือใช่แล้วทำไมคือเราเคยมีกำแพงที่ว่า
อืม
เอ้ยเราอายุมากกว่าไอ้คนเนี้ยเขาต้องเรียกเราพี่นะเราไม่ชอบให้ใครเรียกน้องถึงแม้ว่า เราหน้าเด็กกว่ากว่าเขาอะไรเงี้ยเขาจะชอบเรียกเราน้องอันนี้ก็เป็นอีกอีกอีกเหมือนเหมือนโปรแกรมจิตมาตั้งแต่เด็กมั้งครูว่าแบบ
อืม อืม
แล้วมีคน confirm ด้วยนะว่าหน้าเด็กกว่าอายุ
อืม
แล้วแล้วคือแบบใครเห็นก็เรียกน้องน้องคือเราแล้วเราไม่ชอบอ่ะแล้วแต่ตอนเนี้ย
อืม
happy มากเลย
เย้ ปรบมือ จริงๆแล้วน้องในที่นั้นก็คือนางฟ้า ความหมายมันจริงๆแล้วอะ เพราะว่ามัน่ไม่แปลกหรอกที่ลูกกายลูกโชว์เป็นแบบนั้นอะเพราะข้างในลูกคิดแต่สองสวยงาม
ใช อืม
อืม
แล้ว คนที่แบบอ้วนอะไรก็เหมือนกันกินอะไรก็เอ่อหายใจก็อ้วนนะบางคนพูดอันนี้ใครผ่านเข้ามาคนที่ลดน้ำหนักนะอันนี้เป็น
อืม
เคล็ดลับเลยนะคืออย่าไป อย่าไปใส่คำพูดให้ตัวเองว่ากินอะไรก็อ้วนหายใจก็อ้วนนั่งเฉยๆก็อ้วนเพื่อนเพื่อนเพื่อนลูกบอกนะแต่ของลูกนี่กินอะไรก็ไม่อ้วนก็คือไม่อ้วนเลย
อืม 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 อืม
คือเผาผลาญดีมากอะไรเงี้ยคือ
อืม
คือเนี่ยเราแล้วแล้วมีคน confirm อีกว่าเออมัน ได้สิมันกินอะไรก็ไม่อ้วนแต่ว่าเขาไม่เคยให้กำลังใจตัวเองเลย
ใช่แล้วล่ะใช่แล้วล่ะใช่
ใช
ถูกต้องเลยเออบางทีก็สังคมนะค่อยๆเขาเรียกค่อยๆจับความคิดตัวเองแล้วก็ละมุนละม่อมกับตัวเองเจรไนตัว่เองทีละนิดเนาะเพราะบางบางเรื่องเนี่ยเหมือนกับว่าเราต้องเกรงใจเราต้องตื้อๆเพื่อให้สังคมเดี๋ยวมันดูโอเวอร์เดี๋ยวมันดูแบบหลงตัวเองตื้อๆใดๆนึกออกไหมแต่คุณครูนักตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป
่ ใช ใช่ใช่ อืม เมื่อก่อนเราเป็นเลยเมื่อเมื่อก่อนเราเป็นเลย
อืม
ว่าเออเราต้องเอ้ยเราต้องทำแบบนี้เพราะว่าเออเกรงใจคนนั้นเพื่อให้คนนั้นชอบให้คนแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยแหละ
อืม
ให้เราพอใจในตัวเราก่อนก่อนที่จะให้คนอื่นไม่งั้นเราก็ให้ไม่ได้
ใช่แล้วล่ะ วู้
มันเหมือนฝืนอ่ะอืม
เก่งมาก เก่งมากฉลาดมากปะปื้อ
เย
ไพศาลลูกทุกสิ่งที่ลูกพูดเนี่ยคุณครูขนลุกเลยคุณครูดีใจมากเลยเป็นสารจากซอสใช่แล้วล่ะลูก
้ มาขนลุก อยากสื่อสารนะอยากสื่อสารนะคุณครู
<laughs> อยากเปล่งแสงอยากเปล่งแสงอัดอั้นนะมาแดกเปล่งแสง
ว่า ใช่ เหมือน อืม
<laughs> ลูกอยากให้เพื่อนๆได้รู้อะไรอย่างนี้ไงดีใจจังเลยเออนี่คือเส้นทางที่ลูกได้เดินมาไง
ใช่เหมือนเหมือนอะไรที่เราเหมือนที่ครูบอกอะธรรมชาติของเราคืองดงามหลั่นล้าความเป็นความรักเป็นแล้วทำไมเราต้องฝืนอะ
อืม อืมใช่ได้ปะ
ในเมื่อ ในเมื่อซ้อนเราชอบแบบเนี้ยที่คุณครูบอก ดูไม่จำไม่ได้ว่าในคลาสหรือว่าในไลฟ์นะ
อืม
ที่ครูบอกว่าซอสอะเลือกแค่ทางเบิกบานซอสอะเขารู้ทุกอย่างที่เราเป็นไปไม่ว่าจะเศร้าทุกข์เสียใจนู่นนี่นั่น ตึ๊ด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 
ใช่แล้ว อืม
แต่เขาก็คือเลือกที่จะรับแค่ความรู้สึกเบิกบานเบิกบานหลั่นล้าแค่นั้น
ใช่แล้วใช่แล้ว
อืม
นั่นคืออาหารจิตไงอาหารจิต อาหารที่ส่งให้ซอ่สกิน
ใช
แพง <laughs> ปรบมือเด้งวู้
อืมใช่
ดักลูกเดี๋ยวเราเจอกันอีกนะ
<laughs> ความสุขมาก
เออ มีความสุขนะเออดีใจจังเลยเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวให้ทีมงานส่งของขวัญให้ลูกด้วยนะเย้
ขอบคุณค่ะ
รักลูกแล้วก็
นะคุณครู
ดักเหลือเกินเกินเอ่ยคำคำว่าดักก็ไม่เพียงพอ
กอดกอดโอ้ย
<laughs> ข่มน้ำหน้ามันคุมน้ำตามันคุม คุม <laughs> ลูกแหกตาให้เขาดูแหกตา <laughs> ตลกอ่ะ โอเคเดี๋ยวเจอกันอีกนะแล้วถ้ามีโอกาสไปไปขยี้ในในคลาสเกิดใหม่ไปไปศาลนั่นไลฟ์ได้เลยตามที่ลูกใจปรารถนา นางฟ้ารอเพียบเลยดักลูกเดือเกินขอบคุณที่คุณครูได้เจอลูกแล้วก็ได้คุยในโมเมนต์นี้สวยงามมากเลย
อืม
นางฟ้าของคุณครูดักนะไปเด้อ
เอาบ๊ายบาย
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บอ่ะจุ๊บจุ๊บด้วยนะ
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ <laughs> บ๊ายบาย
บาย
เอ๊สวยงามจังเลยลูกน้ำตาขี้ได่นะคุณครูอะไหลเป็นชั่วโมงแล้วปะล่ะลูก วู้ฟินไหมฟินไหม เขาพูดได้ขนลุกมากเลยนะนี่ก็เป็นไลฟ์แพงเลยนะอยากให้ทีมงานเด็กๆเนี่ยเต้าเตยเด้อเต้าเตย <laughs> ตัดคลิปนี้ช่วงที่น้อนๆพูดอะไปลงในในคลาสเกิดใหม่ภาคสองหน่อยดิเออแพงมากเลยอะอืม